เป็นคนนอนดึก ชอบกินเค้กกินขนมสิวบุก บวกกับเราทำขนม แล้วก็เจอความร้อนจากเตาอบเหงื่อก็ออกเยอะ มันก็เป็นรอยสิว แล้วก็ชอบแกะสิวด้วยค่ะ ชื่อมุกนะคะ พิชชา อายุ 31 ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นบาริสต้าและเจ้าของร้านอยู่ที่ Extract Cafe ค่ะ รักษาด้วยวิธีอื่นก็พยายามหาครีมได้ผลแต่มันช้าค่ะ เห็นโปรโมชั่นทำ Pico ครั้งแรกเป็นราคาพิเศษ ก็เลยเป็นความหวังเนาะลองดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปทำครั้งแรกรู้สึกว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานแล้วก็น่าเชื่อถือ พนักงานบริการดีแล้วคุณหมอมีความสามารถ แนะนำว่าเรามีปัญหาตรงนี้พึ่งมันตรงจุดแล้วเราไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรก็ไม่รู้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ Pico เลเซอร์ตั้งแต่ครั้งแรกเลย พอทำเสร็จปุ๊บรอยสิวมันจางลงไปเยอะมากๆ หน้ามันเงามากคือหน้ามันฉ่ำไม่ต้องแต่งหน้าเลยแต่นครปฐมคลินิกดีๆ หลายที่นะคะ Blossom Clinic คุณหมอมีความเชี่ยวชาญเก่ง แนะนำปัญหาของเราอย่างตรงจุด เข้าไปหลับเหมือนไม่ได้ไปทำทรีทเมนต์เหมือนไปนอน